อ่าก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะก็ซึ่งในวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับแม่น้ำกุลานะครับก็ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Aqualiana Water Park นะครับผมนะซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบแนวสวนน้ำนั่นเองนะครับผม เนาะก็คือเรียกว่าไงดีผมไม่รู้ว่าผมจะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรดีผมก็เลยมาทำคลิปแบบนี้นะครับเพราะว่าเลื่อนมาเจอพอดีเนาะแล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบสวนน้ำมากเลยนะครับผม เนาะแต่จะไม่ค่อยได้ไปนะครับเพราะว่าขี้เกียจไป <laughs> นะครับผมเนาะก็เห็นแบบนี้มันดูน่าสนใจดีผมก็เลยเข้ามาดูนะครับผมเนาะแล้วคืออันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> มีมีท้องอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้คือร้านค้าใส่เสื้อผ้านะครับซึ่ง ก็มีชุดให้เลือกหลากหลายอยู่ประมาณ กี่ชุดปะ <laughs> ชุดผู้ชายห้าชุดของผู้หญิงเอิ่ม อ่าฮ่าฮ่า โอเคมาเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณจูเลียทำไมท้องอยู่ตรงนั้นท้องหายไปไหนอะดูน่ากลัวมากเลยอันนี้ Gravity Core นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะมี Gravity Core อย่างเดียว ไหนดูซิมีอะไรอีกไหมตรงนี้ให้มันล้างเนื้อล้างตัวใช่หรือเปล่าเราปิดได้ปะไม่ปิดได้ด้วย นะครับ ว้าวไปแล้วไปไหนดีนี้มีบอกอยู่นะครับว่าเราไปไหนได้มามีร้านอาหารมีร้านค้า อ่าที่อ่าสไลเดอร์ <laughs> ผมเรียกว่าสไลเดอร์ <laughs> นะครับแล้วก็เอ้ยมีเรือโจรสลัดด้วยเหรอไหนดูหน่อยเรือโจรสลัด เรือโจรสลัดค้างไปแล้วนะครับ <laughs> เรือโจรสลัดค้างไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นแบบสำหรับคนว่างๆของผม <laughs> คือเป็นแบบสำหรับคนว่างๆอย่างผมให้มาเล่นนะครับ <laughs> เราไปที่ไหนดีตรงนี้เป็นเรือโจรสลัดเราเหยียบได้ไหมผมเหยียบไม่ได้เหรอเหยียบยังไงอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้เหยียบปุ่มสีเขียว เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> น่าจะเป็นการ reset ไหม อ๋ออันนี้เหรอ อ๋อเป็นการ reset ครับแล้วก็เสียงหมาน้อยของผมเมื่อกี้เหรอ <laughs> ข้างบนนั้นมันมีเหรียญด้วยผมขึ้นไปเอาเหรียญได้ไหมอ่าขึ้นได้นะครับไหนขอเหรียญหน่อยอุ้ยตรงนี้จะหลุดอยู่แล้ว <laughs> อ๋อได้มาสิบเหรียญนะครับ อันนี้ที่แช่น้ำอุ่นใช่ไหมแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีเอฟเฟกต์ฟองมีเอฟเฟกต์ฟองน้ำขึ้นมานะครับ ไหนมีอะไรอีก ดูจิคุณจอนขายอะไรครับ คุณจอนมีขายน้ำโคคาโคล่าไม่มีน้ำเปล่าเหรอ <laughs> ผมชอบดื่มน้ำเปล่ามากเลยโอเคไม่เป็นไรเราเอาโคคาโคล่ามาดื่มเล่นก็ได้นะครับ อ่าฮ่าฮ่า ไหนดูซิมีตรงไหนน่าเล่นมั่ง ตรงนี้ แล้วก็มีแผนที่ด้วยนะครับ โอ้ มีแผนที่ด้วยล่ะ มีหลายจุดเลย เราไปจุดไหนก่อนดี ผมว่าผมไปจุดที่หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ จุดที่หนึ่งก็อยู่ไหน อยู่นี่ปะ ตรงนี้ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ตรงไหนอะ เอ มันจะมี มีอันสีแดงด้วย อันสีแดงอยู่ไหน อ๋อ นั่นไง อ๋อ จุดที่หนึ่งอยู่นู่นเลยนะครับ มาเราก็ปีนขึ้นไปอะไรอะ Giant Water Slide โอ้ อันใหญ่ด้วย ไหนดูจิ อันนี้มีอันใหญ่เลือกสองอันเลยนะครับ ไหนเราปั่นเราลงกันเลย เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้ ให้นั่ง โอเค โอเค อ่ะ เรานั่งแหละ อิ๊ว <laughs> เอา ติด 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 รู้สึกเหมือนแบบว่างมากนะครับ ก็ ก็ว่างจริงๆ <laughs> ก็ ก็ว่างจริงๆอะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบอะไรดี ฉันก็เลยมาทำที่แบบนี้ เราก็แบบมาเล่นสไลเดอร์นะครับ <laughs> นะเรา เราจะเล่นตรงนี้ เราจะเล่นตรงนี้ให้หมดเลย <laughs> ผมจะเล่นตรงนี้ให้หมดเลย ทำไมตรงนี้มันเหมือนกับพลาสติกเลย <laughs> ดูเหมือนพลาสติกมากเลยอะ แบบ นี่ ดูแบบนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรมากเนาะ แต่ไปเล่นของจริงนี่คือแบบ ผมเคยไปเล่นพวกสไลเดอร์พวกนี้นะครับ ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมแบบเขา เขาให้นั่งแต่ผมนอนสุดท้ายเป็นไงคือแบบหลังถลอก <laughs> นะครับ หลังถลอกเพราะว่ามันไปชนกับกระเบื้อง <laughs> อ่า ก็คือปกติผมไม่เคยเล่นของพวกนี้ <laughs> นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไง เวลาผมเล่นของพวกนี้เนี่ยผมค่อนข้างกลัวนะครับนะ กลัว กลัวจะเจ็บเนี่ยแหละ ไม่ได้มีอะไรมากเลย ยิ่งเป็นแผลถลอกเนี่ยคือแบบแสบนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าไปตอนนั้นผมไปที่ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับ ไปช่วงปีใหม่เนาะ เราก็ได้แผลมาหนึ่ง อี เอ นะครับ อ่า นี้เป็นสายลุง เป็นสไลเดอร์สายลุงนะฮะ ไหน อันนี้ warning อืม แปลว่าอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่านี่แปลว่าอะไร <laughs> อ่าไหนลองดูซิ อ๋อ โอเค โอเค มัน มันมีแสงเนาะ น่าจะเป็นคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงพวกนี้เนี่ยแหละนะครับ อ่า ทำไมเรามาตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ไม่ เรายังเล่นไม่หมดเลย เราอยากเล่นให้หมดก่อน อ่ะ อ้าว โดดขึ้นไม่ได้ด้วย คือแบบต้องขึ้นไปแบบ เขาเรียกว่าไงดี ขึ้นไปตามทางนะครับ เราจะโดดลงไม่ได้ <laughs> กันเด็กตกนะฮะ ไหนอันนี้ โอ้ยเล่นอันนี้ผมว่าผมเสียวนะเนี่ย <laughs> ของจริงเนี่ยผมเสียวนะเนี่ย เพราะว่ามันกลัวร่วงอะ ไหนมีสีเขียวแล้วก็อันนั้นนะฮะ อันนั้นอุ้ย มันลงไปตรงข้างล่างนั้นแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ดูน่าสนุกมากเลย อันนี้ดูน่าดูน่าสนุกมากเลยอ่ะเอ้ยดูน่าสนุกจังเลย ขึ้นแป๊บนะเพราะว่าเห็นคนแบบ เขาเรียกว่าไงดี แบบพุ่งขึ้นมาเมื่อกี้ มันเลยดูน่าสนุก โอ้ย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 โอ้โห น่าสนุกจริงๆ ไปใหม่นะฮะ เราจะไปใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้แหละ <laughs> ทำไมผมหัวทิ่มอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ลงข้างล่างเลยก็หัวทิ่มแล้วอะ อะไรกันมา ไหนขอลองสีเขียวหน่อย ขอลองแบบ หนอนชาเขียวใช่ไหม <laughs> สีเขียวมันนอนเลยอะ <laughs> มัน มันนอนเลย มีเอาเอาติดติดติดเอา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 ติด <laughs> อ่าเราไปแล้ว เราไปแล้วเราลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เหมือนเด็กไม่เคยเล่น <laughs> เหมือนเด็กไม่เคยเล่น ไม่เคยไปสวนน้ำอะไรอย่างงี้ เอาจริงๆก็อยากไปอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย ในในชีวิตจริงนะครับ <laughs> เพราะว่านานทีผมจะไปทีหนึ่งต้องบอกว่านานทีหนึ่งคือนานทีผมจะออกจากบ้านทีหนึ่งมากกว่า <laughs> มัน teleport ได้นี่เนาะผมว่าผม teleport ดีกว่านะครับ อืม อุ้ยอ่านี่ไง เรา teleport มาตรงนี้ดีกว่านะครับไวดี อะไรอะทำไมมันขึ้นมาบนนี้ <laughs> เอ้ย มีปิ๊บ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 จะเด้งผมไหมอุ้ย <laughs> เอ๊ะมันมันลื่นอุ้ย อุ้ยอันนี้ดูน่าสนใจมากเลยอ่ะอันนี้น่าเล่นมากเลย อุ้ยอันนี้น่าเล่นน่ะ สวัสดี สวัสดีครับ คุณดรอาร์ม เอฟ ซี เขาก็คงจะงงว่าเอ๊ะพี่มาทำอะไรที่นี่วะ <laughs> คือแบบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดจอย <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งผมเพิ่งไปเปิดจอยมา นี่ว่าการว่ายน้ำเลยครับ <laughs> โอ้ยรู้สึกอายได้ไหม <laughs> ทำตัวเหมือนเด็กเลยเอาจริงๆเราก็ยังไม่โตนะครับหมายถึง โตแค่ตัวนะครับ <laughs> สมองยังเป็นเด็กอยู่ อันนี้เขาก็จะมีกฎอยู่นะครับ กฎบอกว่าอะไร นะครับ กฎบอกว่า คือให้ไปทีละหนึ่งคนใช่ป่ะ แล้วก็ ต้องทำตามที่ lifeguard บอก ซึ่งก็ไม่มี lifeguard แถวนี้เลยนะครับ <laughs> ป่างั้นเราก็ลงไปเลยดีกว่านะครับ เรา <laughs> ผมว่าของจริงหัวผมถลอกหมดแล้ว <laughs> นะครับ นะนี่ทางออกนะครับ Hello Admin เก่า please ดีดิบดีดิบดีดิว เพราะว่ามองดูไหนแล้วมันก็ย้อนกลับมาที่เดิมไงเฮ้ยแต่อันนี้แบบยาวดีนะผมว่าอันนี้ยาวดีนะครับ ยาวอย่างเดียว <laughs> นี่เราออกมาแล้วนะครับอ้าวออกมาตรงนี้เหรอผมนึกว่าออกมาตรงนี้ <laughs> ไม่นะ อ่ะเราไปใหม่นะฮะเราเล่นก็จะหมดแล้ว <laughs> เราเล่นก็จะหมดแล้ว จะเล่นให้หมดทุกอันเลย จะว่าไปผมก็อยากสร้างแบบแนว water park ก็คือผมชอบผมชอบสวนน้ำแล้วผมก็ชอบ ทะเลมากเลยนะครับทะเลหรือชายหาดเนี่ยผมจะชอบมากๆเลย มาแล้วก็กำลังลงไปแล้วนะฮะณจุดๆนี้ ลงไปอย่างช้าๆมันจะพุ่งไหม <laughs> คงคงคงไม่ถึงขั้นกับแบบ ว่าไงดีพุ่งออกไปอีกฝั่งหนึ่งหรอกเนาะ <laughs> อุ้ย ทำไมเราลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วนี่อะไรอ่ะเอ๊ะ อืม อืม ไม่นะ โอเคขึ้นมานะฮะเย่อุ้ยเราอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ย นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้ อยากให้มันนั่งได้จังเลยอ่ะอุ้ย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 เฮ้ยอันนี้เป็น obby เหรอ เฮ้ยอันนี้ดูน่าสนใจดีนะเนี่ยผมว่า <laughs> เป็น obby โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมผมเด้งหัวตรงนี้ อ่ะเราเราจะไป อ๋อเราต้อง เราต้องไปตรงนู้นก่อนปะ ผมว่าเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมโดนแล้วผมจะนั่งไหมอ๋อใช่นะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย เนี่ยเราเราเทพนี่โอ้ยโอ้ยไม่เทพแล้วไม่เทพแล้ว อันไหนตรงนี้เหมือนเป็น obby นะครับอุ้ย <laughs> ไม่มีนี้ด้วย มาเราวิ่งต่อแนวได้แนวนี้แนวนี้แนว แล้วก็ปีน อ๋อเฮ้ยไม่มีอันนี้ด้วยเฮ้ย เนี่ยเราอุ้ย <laughs> ลง เราขึ้นมาตรงนี้ก่อนดีกว่าเราไปอันบนสุดก่อนดีกว่าเรามาสไลด์เก็บเหรียญ <laughs> สไลด์เก็บเหรียญก่อนนะครับสไลด์เก็บเหรียญ <laughs> เอาไม่ได้เหรียญ <laughs> สไลด์เก็บเหรียญแต่ไม่ได้เหรียญคืออะไรกัน โดดเอาเหรียญก็ได้เอาไม่นะโดนโดนแย่งไปแล้ว <laughs> โดนแย่งเหรียญไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรเราขึ้นมาบนนี้ก็ได้นะฮะแล้วเราก็แบบมาสไลด์เล่นตรงนี้เอา มาฮาจะล่วงไหมไม่ล่วงเนาะ โอเค นะครับโอ้อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายดีนะครับ หมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับ <laughs> ของแบบนี้เราเล่นหมดแล้วไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว <laughs> เราเล่นหมดแล้ว ตรงนี้อะไรมีคอนเสิร์ตมีอะไรให้ดูไหม ซึ่งไม่มีอะไรให้ผมดูนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ see you again next time นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกับความปยอของผมณที่นี้ด้วย <laughs> นะครับ โอเค ไปแล้วครับผมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะครับ see you again next time นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าเกิดอยากกดติดตามอยากติดตามผลงานเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากแชร์เพื่อนดูก็อย่าลืมกดปุ่มแชร์ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะครับ see you again next time นะจ๊ะ ปะไป ปะไปปะไป